เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจัดอันดับ channel นะครับผมและวันนี้ผมก็มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมกับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า 10 อันดับหนังเอาชีวิตรอด ก่อนอื่นผมต้องบอกว่าภาพยนตร์นะครับผมมีหลายประเภทมากเลย ซึ่งนอกจากภาพยนตร์แนวโรแมนติกนะครับผมแนวแอคชั่นแนวไซไฟแล้ว ยังมีภาพยนตร์อยู่ประเภทหนึ่งนะครับผมที่มีเนื้อหาสนุกน่าติดตามและชวนให้ลุ้นระทึกด้วยนั่นก็คือ Survival Movie นะครับผมหรือว่าภาพยนตร์แนวเอาชีวิตรอดนั่นเอง และเพราะว่าสังคมสมัยนี้นะครับผมถือว่าเป็นสังคมยุคใหม่ที่มีเทคโนโลยีสะดวกสบายเหลือเกิน ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนหรือว่าทำอะไรนะครับผมเทคโนโลยีเหล่านี้ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเรา แต่ผมก็แอบสงสัยนะครับผมว่าเราจะสามารถอยู่รอดได้ไหมนะครับผมในสภาวะที่ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้รวมทั้งอาหารด้วย และแน่นอนนะครับผมว่าสิ่งที่เกี่ยวกับภาพยนตร์แนวเอาชีวิตรอดก็คือ การที่ทำให้เราคิดเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดนะครับผมทั้งสภาพร่างกายและจิตใจรวมถึงความยากลำบากของสถานที่รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมที่ต้องเผชิญนะครับและถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ชอบดูหนังประเภทนี้อยู่แล้วนะครับผมวันนี้ผมได้รวบรวม 10 หนังภาพยนตร์แนวเอาชีวิตรอดมาฝากทุกคนกันแล้วจะมีเรื่องไหนบ้างเราไปเริ่มกันเลยกับอันดับที่ 10 47 Meter Down สำหรับ 47 Meter Down นะครับผมหรือ 47 ดิ่งลึกเฉียดนรก ถือเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ 2 พี่น้องนะครับผมที่อยากจะใช้เวลาร่วมกันโดยการชวนกันไปดำน้ำลงใต้ท้องทะเลนะครับผมด้วยการอยู่ในกรงซึ่งต้องบอกว่าเรื่องราวคงจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับผมถ้าหากว่าลวดสลิงนะครับผมที่โยงไว้กับเรือเกิดขาดขึ้นมา และหลังจากสลิงขาดนะครับผมจึงทำให้กรงของพวกเขานะครับดำดิ่งลงไปใต้ทะเลลึกถึง 47 เมตรเลยทีเดียว แถมความซวยยังไม่จบเท่านี้นะครับผมเพราะว่าข้างนอกนะครับมีฉลามตัวใหญ่ที่คอยจ้องเล่นงานพวกเขาอยู่ด้วย ถือเป็นหนึ่งในหนังการเอาชีวิตรอดนะครับผมที่ค่อนข้างจะบีบคั้นและลุ้นระทึกพอสมควรเลยสำหรับใครหลายๆคนนะครับผมที่มีคำถามว่า 2 พี่น้องคู่นี้จะเอาชีวิตรอดได้ยังไง ผมขอแนะนำให้ทุกคนไปหามาชมนะครับผมและด้วยความระทึกขนาดนี้นะครับผมจึงทำให้ 47 Meter Down นะครับมาอยู่ในอันดับที่ 10 ของเราแบบสบายๆเลยก็ว่าได้นะครับผมเอาละครับเราไปดูอันดับที่ 9 กันเลยดีกว่ากับอันดับที่ 9 Sanctum Sanctum นะครับผมถือเป็นภาพยนตร์ที่ฉายในปี 2011 โดยในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมก็จะพูดถึงคณะสำรวจถ้ำที่สำรวจถ้ำอยู่ใต้ท้องทะเล แต่ก็ต้องประสบเหตุการณ์นะครับผมที่ไม่คาดฝัน เพราะว่าถูกพายุโจมตีเข้าอย่างจังนะครับผมทำให้พวกเขานะครับผมต้องเข้าไปหลบกันอยู่ในถ้ำหลังจากนั้นการ survival ก็ได้เริ่มขึ้นนะครับผมเพราะว่าพวกเขาต้องต่อสู้เอาชีวิตรอดจากระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รวมไปถึงพวกเขานะครับผมจะต้องหาทางในการเอาชีวิตรอด ส่วนพวกเขาจะสามารถรอดได้ไหมหรือว่ารอดได้ยังไงนะครับผมก็ต้องไปช่วยลุ้นกันกับพวกเขาในภาพยนตร์ Sanctum นะครับผมและไปต่อกันที่อันดับที่ 8 กันเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่ 8 Everest สำหรับ Everest นะครับผมถือเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่สร้างจากเรื่องจริงในปี 1996 นั่นเองนะครับผมเมื่อนักปีนเขาเอเวอเรสต์นะครับสองกลุ่มได้เจอกับพายุหิมะครั้งร้ายแรงที่สุด ซึ่งในเหตุการณ์นี้นะครับผมทำให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดด้วยนะครับผมโดยในเรื่องนะครับร็อบฮอลนะครับผมที่รับบทโดยเจสันคลาร์กถือเป็นนักปีนเขาชาวนิวซีแลนด์นะครับผมที่ได้พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ได้ถึง 5 ครั้ง ก่อนที่จะผันตัวเองนะครับผมไปเป็นหัวหน้าทีมปีนเขา ซึ่งในทีมของเขานะครับผมถือว่าเป็นผู้คนหลากหลายประเทศและหลากหลายอาชีพที่มาเพราะว่าอยากจะปีนเขา ซึ่งต้องบอกว่าทุกคนนะครับผมก็มีจุดหมายเดียวกันคืออยากจะพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์นั่นเอง แต่ว่าด้วยอากาศที่หนาวเหน็บนะครับผมรวมถึงพายุหิมะการเอาชีวิตรอดของเหล่านักผจญภัยเหล่านี้จะเป็นยังไงนะครับผมยังไงก็ต้องติดตามกันในภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนะครับผมซึ่งผมต้องขอบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมให้ข้อคิดค่อนข้างมากเลยทีเดียว และด้วยเหตุนี้เองนะครับผมจึงทำให้เอเวอเรสต์มาอยู่ในอันดับที่ 8 ของเราแบบสบายๆเลยเอาละครับเราไปต่อกันที่อันดับที่ 7 เลยดีกว่ากับอันดับที่ 7 The 33 The 33 นะครับผมถือเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในปี 2010 ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมเกิดขึ้นเมื่อคนงานเหมืองซานโฮเซ่นะครับผมที่อยู่ในประเทศชิลี 33 ชีวิตนะครับผมต้องติดอยู่ในเหมืองแร่ทองคำและทองแดงที่มีอายุกว่า 100 ปี และต้องบอกว่าเหมืองแห่งนี้นะครับผมมีความลึกเทียบเท่ากับตึก 200 ชั้นเลย ส่วนสาเหตุในการเอาชีวิตรอดของเรื่องนี้นะครับผมเกิดเพราะว่าสาเหตุจากดินถล่มนั่นเอง และด้วยเหตุนี้นะครับผมเรื่องจริงเรื่องนี้จึงถูกนำมาถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์จากค่าย Warner Brothers นั่นเอง ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายในปี 2015 นะครับและภายในเรื่องนะครับผมก็ได้บอกเล่าถึงเหตุการณ์ที่พวกเขาทั้ง 33 คนนะครับผมต้องติดอยู่ใต้เหมือง ที่ต้องบอกว่าข้างใต้ดินนะครับผมอากาศค่อนข้างจะน้อยนะครับผมจึงทำให้ยากต่อการหายใจ รวมไปถึงเสบียงอาหารนะครับผมที่น้อยลงเรื่อยๆ และรวมไปถึงความเครียดนะครับผมที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าใครเป็นคนที่ชอบดูหนังแนวเอาชีวิตรอดนะครับผมแนะนำเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คุณพลาดไม่ได้นะครับผมเอาละครับเราไปต่อกันที่อันดับที่ 6 กันเลยดีกว่านะครับกับอันดับที่ 6 The Martian
I guarantee you
สำหรับเรื่องนี้นะครับผม จะขอพาทุกคนบินผ่านอวกาศมานอก
that at some point,
โลกกันบ้างนะครับผมกับเรื่อง
everything's going to go south on you.
The Martian นั่นเอง และชื่อภาษาไทยของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมก็คือ The Martian ผู้ตาย 140 ล้านไมล์ถือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักบินอวกาศมาแวตนี่นะครับผมที่ได้รับภารกิจมาให้สำรวจดาวอังคาร แต่ว่าระหว่างปฏิบัติภารกิจนั้นนะครับผมได้เกิดพายุรุนแรงเกิดขึ้นจนทำให้ใครๆก็ต่างพากันคิดว่าเขาตายไปแล้ว แต่ว่าในความเป็นจริงนะครับผมเขากลับมีชีวิตอยู่ และการ survival นอกโลกก็ได้เริ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเขาต้องอยู่ด้วยเสบียงอาหารนะครับผมที่เหลือน้อยนิดนิดเดียว และในส่วนการเอาชีวิตรอดของเขานะครับผมเขาจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ไหมและเรื่องจะเป็นยังไงนะครับผมแนะนำว่าให้ทุกคนติดตามชมกันนะครับผมกับหนังเรื่องนี้เลยเอาละครับเราไปต่อกันที่อันดับที่ 5 ของเราเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่ 5 The Revenant สำหรับเรื่อง The Revenant นะครับผมถือเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่เข้าชิงรางวัลออสการ์มากที่สุดถึง 12 สาขาเลยทีเดียว และในเรื่องนี้นะครับผมก็พูดถึงนักสำรวจในตำนานอย่างฮิวสการ์ดที่รับบทโดยเลโอนาร์โด ดิคาปิโอซึ่งในเรื่องนะครับผมเขาได้ถูกหมีกริซลี่ขย้ำนะครับผมและเดินทางในดินแดนรกร้างที่เขากำลังสำรวจอยู่ แถมยังโดนจอห์นฟิกเจอรัลนะครับผมเพื่อนร่วมทีมสำรวจทิ้งเอาไว้กลางป่า แต่ว่าด้วยความรักที่มีต่อภรรยานะครับผมและลูกชายรวมไปถึงความแค้นที่มีต่อเพื่อนของเขา เขาจึงพยายามทำทุกวิถีทางนะครับผมเพื่อให้รอดชีวิต ซึ่งต้องบอกว่าภายในเรื่องนี้นะครับผมเขาต้องต่อสู้กับสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมอันเลวร้าย ส่วนบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเขาจะสามารถเอาตัวรอดได้ไหมผมแนะนำนะครับผมให้ทุกคนหามาชมกันนั่นเอง เอาละครับเราไปต่อกันที่อันดับที่ 4 ของเราเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่ 4 The Shallow สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Shallows นะครับผมเป็นภาพยนตร์ที่เข้าฉายในปี 2016 ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับนักศึกษาแพทย์สาวที่ชื่อว่าแนนซี่นะครับผมที่รับบทโดยเบคไลลี่ซึ่งในเรื่องนะครับผมเธอได้มาชายหาดลับแห่งหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะเล่นกระดานโต้คลื่นซึ่งต้องบอกว่าเธอไม่รู้เลยนะครับผมว่าชายหาดแห่งนี้มีฉลามกินคนอยู่ด้วย ซึ่งเนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้นะครับผมก็จะเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอด เพราะว่าเธอนะครับผมจะต้องอยู่บนโขดหินเล็กๆที่มีฉลามตัวใหญ่ว่ายอยู่รอบโขดหิน แถมยังมีสภาพอากาศนะครับผมที่ไม่เอื้ออำนวย และยังมีเรื่องเกี่ยวกับระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับผมจนโขดหินต้องมาอยู่ใต้น้ำผมต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมสามารถทำให้คนดูลุ้นได้ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้ ซึ่งระหว่างที่ดูนะครับผมทุกคนก็อยากจะเอาใจช่วยสาวแนนซี่ให้รอดพ้นจากเกาะแห่งนี้ไปได้ ส่วนเธอจะสามารถแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ยังไงนะครับผมแนะนำว่าทุกคนต้องไปหามาชมนะครับเอาละครับเราไปต่อกันที่อันดับที่ 3 ของเราเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่ 3 Frozen สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Frozen นะครับผมถือเป็นภาพยนตร์ที่ทำให้คนดูอดลุ้นและเอาใจช่วยไปกับตัวละครอยู่ตลอดเวลาไม่ได้เลยก็ว่าได้ ซึ่งเรื่องราวนะครับผมเกิดขึ้นจากนักศึกษา 3 คนมีชาย 2 คนและหญิง 1 คนนะครับผมได้ไปเที่ยวเล่นเจ็ตสกีบนยอดเขา โดยในเรื่องนะครับผมพวกเขาได้ไปเล่นตอนที่สกีรีสอร์ทกำลังใกล้จะปิดแล้ว โดยในเรื่องนะครับผมเขาได้ยัดเงินให้กับพนักงานกระเช้านะครับผมเพื่อที่จะทำให้พวกเขาสามารถขึ้นไปเล่นเจ็ตสกีต่อได้ ซึ่งในช่วงเวลาที่ 3 นักศึกษานะครับผมกำลังขึ้นกระเช้าไปข้างบน พนักงานกระเช้าก็ได้เปลี่ยนกะนะครับผมซึ่งเพื่อนของพนักงานกระเช้าได้เข้ามาเฝ้าแทน ซึ่งพนักงานกระเช้าคนเก่าได้บอกกับพนักงานกระเช้าคนใหม่ว่าถ้าหากว่าวัยรุ่น 3 คนลงมาแล้วนะครับผมให้ปิดกระเช้าทันที ซึ่งเวลาผ่านไปสักพักนะครับผมได้มีเด็กวัยรุ่น 3 คนนะครับผมเล่นสกีลงมา และความ survival ก็ได้เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับผมเพราะว่ากลุ่มที่ลงมาไม่ใช่กลุ่มเดียวกัน และด้วยเหตุนี้นะครับผมจึงทำให้นักศึกษา 3 คนติดอยู่บนกระเช้า ซึ่งพวกเขานะครับผมต้องต่อสู้กับอากาศที่หนาวเหน็บรวมไปถึงหมาป่าด้านล่างนะครับผมที่รอจะขย้ำพวกเขาทุกเมื่อ และด้วยเหตุการณ์นี้นะครับผมพวกเขาจึงจำเป็นต้องเลือกระหว่างการนั่งรอความตายจากพายุหิมะ หรือว่าจะต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรนะครับผมก็ทำให้เรื่องนี้มาอยู่ในอันดับที่ 3 ของเรานั่นเอง เอาล่ะครับเราไปต่อกันที่อันดับที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่ 2 127 Hour สำหรับภาพยนตร์เรื่อง 127 ชั่วโมงนะครับผมถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดกลางแจ้ง ซึ่งต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมได้เสนอเข้าชิงรางวัลออสการ์มากถึง 6 สาขาเลยในปี 2010 และต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมสร้างมาจากเรื่องจริงที่อ้างอิงชีวิตจริงของนักปีนเขาผจญภัยที่ชื่อว่าอารอน ดาวสตัน โดยในเรื่องนี้นะครับผมเขาได้พลัดตกลงไปในซอกหุบเขาบูจอนแคนยอนนะครับผมอยู่ในยูทาห์โดยในการตกครั้งนี้นะครับผมต้องบอกว่าซวยสุดๆเลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าแขนขวาของเขาดันโดนก้อนหินขนาดใหญ่ทับทำให้ติดไปไหนไม่ได้นั่นเอง ซึ่งเขาต้องใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นเป็นเวลา 5 วันนะครับผมหรือจะนับเป็นชั่วโมงก็คือ 127 ชั่วโมงนั่นเอง ส่วนเขาจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ไหมแล้วเอาชีวิตรอดยังไงนะครับผมแนะนำว่าให้ทุกคนไปหามาชมกันให้ได้นั่นเองกับ 127 ชั่วโมงนะครับเอาละครับเราเดินทางมาถึงอันดับที่ 1 ของเราแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนจะทราบกันหรือเปล่านะครับผมกับอันดับที่ 1 Cast Away ถือเป็นภาพยนตร์ในดวงใจของใครหลาย ๆ คนเลยทีเดียวนะครับผมกับเรื่อง Cast Away ในปี 2000 โดยในเรื่องนี้นะครับผมได้นักแสดงมากความสามารถอย่างทอมแฮงค์นะครับผมที่รับบทเป็นชัคโนแลนวิศวกรระบบของ FedEx นะครับโดยภายในเรื่องนี้นะครับผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดจากการติดเกาะร้าง ซึ่งเหตุการณ์ก็เกิดจากการที่เขาเครื่องบินตกกลางทะเลนะครับผมและต้องลอยมาติดเกาะร้างเพียงคนเดียว โดยมีเพื่อนคู่ใจนะครับผมเป็นลูกวอลเลย์บอลที่ชื่อว่าวิลสัน และสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมถือเป็นภาพยนตร์ที่ให้กำลังใจใครหลาย ๆ คนนะครับผมให้ต่อสู้กับชีวิตและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรครวมถึงการตระหนักนะครับผมถึงความหมายที่แท้จริงของชีวิต ถือเป็นภาพยนตร์ที่ให้อะไรหลาย ๆ อย่างกับคนดูได้มากเลยทีเดียวนะครับผมและสิ่งที่คุณจะได้เห็นนะครับผมก็คือการเอาชีวิตรอดคนเดียวบนเกาะร้างนะครับผมเป็นระยะเวลานานเลยทีเดียว และด้วยเหตุนี้นะครับผมจึงทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Cast Away มาอยู่ในอันดับที่ 1 ของเรานั่นเอง จบไปแล้วนะครับผมกับ 10 อันดับหนังเอาชีวิตรอดนะครับผมก่อนอื่นผมต้องขอบอกเลยว่านี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับหนังเอาชีวิตรอด ยังมีหนังอีกหลายเรื่องเลยนะครับผมที่ผมยังไม่ได้พูดถึงในวันนี้ และสำหรับใครที่มีหนังอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมและก่อนจากกันไป ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Wilson, where are you? Wilson! Wilson! I'm sorry! I'm sorry, Wilson! Wilson, I'm sorry!